ก่อนโพสต์คลิปกดปุ่มนี้หรือยังคะ มาดูวิธีการทำเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เมื่อเราสร้างคลิปเสร็จแล้วนะคะ เข้ามาใส่แฮชแท็กแล้ว แล้วก็เลือกหน้าปกเรียบร้อยแล้ว เราอย่าลืมตรงนี้ค่ะ ปุ่มตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปเลือก ทุกคนสามารถ ดูคลิปเราได้ หรือว่าจะเลือกเป็นส่วนตัวก็กดตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าเราจะเลือกให้ทุกคนดูคลิปเห็นคลิปเราได้ทุกคน เราก็ต้องกดตรงนี้ค่ะ เลือกเสร็จแล้วเราก็ออกมาแล้วก็ตรงนี้ค่ะ เราต้องมาติ๊กเป็นสีเขียวให้หมดนะคะ อย่างเงี้ย ตามแบบนี้เลยค่ะ เพื่อที่ว่าคลิปมันจะนำส่งไปให้ แล้วก็มีคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในคลิปของเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีอนุญาตดูเอ็ดด้วย อนุญาตสติ๊กด้วย แล้วก็อนุญาตสติ๊กเกอร์ด้วยค่ะ ตรงนี้สำคัญมากค่ะ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับคลิปของเราค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็กดโพสต์ได้เลยค่ะ